ผมเพิ่งมาไลฟ์ครั้งที่3นะครับยังทำอะไรไม่ถูกนะครับ แบนแล้วครับแบนแล้วแบนแล้ว แบนแล้วแบนแล้วมุมนี้ได้ไหม แบนนี้มุมนี้พอได้ไหม มุมนี้ได้ไหม มาอีกแล้ว เดี๋ยวแบนให้เดี๋ยวแบนให้แป๊บนึง แบน ถ้าแบนใครผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูรูปเกมแล้วเขาดีกว่าใช่ครับใช่ ดูรูปเกมแล้วเขาค่อนข้างที่จะเหนือกว่าครับ เราต้องยอมรับนะครับ เว็บพนันแบนครับนี่ แบนพวกเว็บพนันก่อน แป๊บหนึ่ง ถ้าไม่อยากทุกคนถ้าไม่อยากเห็นคอมเมนต์น่ะปัดขึ้นปัดลงกันนะครับส่วนถ้าใครเข้ามาแล้วอ่ะ ให้ ปรับหมุนอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมไล่แบนพวกไอ้นี่ ได้เนาะโอเคบอลเริ่มแล้วนะครับตอนนี้บอลอยู่ที่นนทบุรี เดี๋ยวผมจะกลับไป TikTok สงบแล้วสงบแล้ว แบนให้หมดใช่ใช่ บอลอยู่ที่น้องถึงไหมพากับ เกือบไปแล้วนะครับพากับเซฟไปได้แต่ว่า ฮาดิฟคืนมาที่น้องบีมบางพยอมจ่ายมาที่เตแต่ว่ามันแรงไปนิดนึงน้องเตวรากรไล่บอลกลับคืนมาแต่ว่ากูแบนเว็บพนันแป๊บนึงเด้อนาวเจตดาแบนแป๊บนึงแบนแล้วแบนแล้วแบนแล้ว <laughs> แบนอยู่ทั้ง <laughs> ขอบคุณดาว10 ดวงครับแป๊บนึง ใครไม่อยากเห็นคอมเมนต์ปัดหน้าจอนะครับปัดขึ้นปัดลงเอา ชอบเสียงในหัวแบบนี้ บอลอยู่ที่น้องอยู่นนทบุรีแต่ว่าลูกนี้ป้อมซัดออกมา และออกไหมไม่ออกนะครับ นนทบุรียังเก็บได้ อ้าวสวยลูกสวยนั่นแหละพลิกน้องพีคไปที่นาวล้ำหน้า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  ล้ำหน้า โอ้ย ทุกคนอย่าไม่ต้องไปแท็กเว็บพนันไม่ต้องแท็กนะเดี๋ยวผมแบนผิด ทุกคนไม่ต้องแท็กเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมแบนผิดคน เดี๋ยวผมแบนให้หมดละ ไม่ต้องแท็กเขานะเดี๋ยวผมจัดการให้ บอลอยู่ที่นนทบุรีเดี๋ยวผมแบนพี่นะใครแท็กอ่ะ ฟาว เป็น ลูก ตั้งเตะของทางนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวผมพากดังๆ นนทบุรี ได้ลูกนะครับ นนทบุรีจ่ายขึ้นไปที่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายกระโดดหยองแยงหยองแยง ฟาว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  ฮันเตอร์ฟาวนะครับ สบายหูขึ้นไหม โอเคขึ้นเปล่า สบายหูขึ้นไหม เป็นลูกฟรีคิกของทางนนทบุรีนะครับนนทบุรี ยูไนเต็ดสกอร์ตอนนี้นำอยู่1-0รายการนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรครับเรายังมีมาดามคัพให้เชียร์อีกแล้วก็รายการอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรชนะก็ดี บอลฟรีคิกลูกนี้ ฟรีคิกเข้าไปที่กอบฝากกับขวาไว้ได้นะครับลูกนี้ปรบมือให้กับปากกอบด้วยครับปากกอบเก่งมากลูกปากกอบโยนมาที่เจ้าเตวรากรถึงไหมแต่ว่าไปที่นาวเจตรา นาวไม่ได้นะครับ บอลไม่ถึงนาวเลยนะครับวันนี้เตวรากรบอลอยู่ที่ฝั่งขวาฝั่งขวาโยนออกครับเป็นลูกทุ่มของทางหมอนทองวิทยา กองไก่ชนนึกว่าไก่ชนจะเป็นคนทุ่มไม่ใช่นะครับเป็นบังดีฟนะครับ บังดีฟ ทุ่มมาที่ โอ้โดนอัดไปที่ข้างหน้านะครับป้อมมากันนี้โอ้ป้อมพลาดอีกแล้วนะครับ หลุดไปลูกนี้ปากกอบพอไม่ได้สวย เก่งมากปากกอบนะครับ ปากกอบโยนมาที่ฝั่ง พีกสุธิพงศ์ พีกสุธิพงศ์ ลายโยพีกจรวดฟาว เหลืองไหม เหลืองไหม ไม่เหลืองนะครับแต่ว่าน้องพีคเจ็บอยู่นะครับโอ้โห พีคเจ็บอยู่ ใจเย็นครับใจเย็น วันนี้น้องพีคเจ็บรัวๆเลยนะครับ อาจารย์สกล <laughs> กองเชียร์ก็เดือดกันนะครับ กองเชียร์เดือดกันมากนะครับตอนนี้ แต่ผมจะพยายามไม่เดือดตามนะครับเพราะเดี๋ยวเดือดกันทั้งหมดก็ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวน้องเดือดตามอีก เราต้องใจเย็นๆกันนะครับทุกคน อย่างน้อยเราก็เป่าให้เราได้ฟาวนะครับ วันนี้เดือดกว่าเกมก็คือกองเชียร์นี่แหละครับโอ้โห ผมจะบอกเลยนะครับว่ากองเชียร์เดือดมากๆตอนนี้ โยนมาที่หน้าประตูแต่ว่าโอ้โห พังดิฟอันนี้พี่นาวจะดานาวจะ นาวได้แต่บอล1 วิ 2 วิ3 วิ 5 วิเขาโดนประกบ1 2 1 3 3 1ออกครับโอ้ยไม่มีอะไรนะครับลูกนี้เขาขวางให้ออกนะครับ โดนนาวประกบนาวโดนประกบ3นะครับ ใจเย็นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซุ่มแม่ป้า ใจเย็นแม่ป้าใจเย็น <laughs> มันคืนมาที่น้อง กองไก่ชนไก่ชนมองมาที่ถึงบีมไหมโอ้บีมยังไม่ได้นะครับปอโต้ยังกองไก่ชนมาที่ พีคสติพงศ์ แต่ว่าบอลยังโดนนนทบุรีตัด อาโมกมาอีกทีหนึ่งที่น้องบังดิฟฮาดิฟ ฮาดิฟถึงเตไหมเตวรากรเตวรากร ยังไม่ได้นะครับต้องบอกว่า นนทบุรี มาเหนือจริง เหนือจริง หมอนทองวิทยาได้ทุ่มนะครับเตวรากรเตวรากร ไปอยู่ปอโต้ปอโต้ปอโต้เตวรากรปอโต้เอา ปอโต้อยู่นี่ไม่ใช่ปอโต้อันนั้นนั่นบีมอาจีบีกสุจิพงศ์จรวดหมอนทองจรวดหมอนทองไปเองหรือเปล่าไปเองหรือเปล่าไปเองนะครับลูกนี้จรวดหมอนทองจรวดจรวด ฟาวไหมไม่ฟาว ไม่ฟาว ไม่ฟาวแล้วครับลูกนี้ การสกลลุกแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เดือดกดนักกีฬาก็กองเชียร์นี่แหละครับ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ยเนาะ เป็นลูกเตะมุมของทางหมอนทองวิทยานะครับมาตรงนี้ก็เดือด มาตรงไหนวะเนี่ย เจ็บอีกแล้วครับโยนมาที่เตวรากร เตได้ลูกนะครับ ฟาวเตวรากรเรียกฟาวได้นะครับลูกนี้ โอ้ มาแล้วอาจารย์สกล นั่งไม่ไหวแล้วนะครับลูกนี้ กรรมการกับอาจารย์สกลเอา ใบเหลืองโค้ชนะครับเอา โค้ชเดินใบเหลืองนะครับลูกนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเมื่อกี้ใครโดนใบเหลืองอ่ะ อาจารย์ โค้ชเหรอ เขาให้ใบโค้ชใบเหลืองโค้ชเหรอ โอ้ยเนาะ อยู่มาที่เตวรากร บอลยังอยู่ที่บีมตัดเข้าไปตรงนี้แต่ว่ายังไม่เข้านะครับโอ้โหผู้รักษาประตูยังเหนียวแน่นอยู่เหนียวแน่นหนึบมากนะครับโอ้ ผมบอกแล้วว่าวันนี้เกมเดือดมากนะครับไม่ใช่กีฬาอย่างเดียวนะครับกองเชียร์ก็เดือด จ่ายมาที่ฝั่งฮันเตอร์แต่ว่าบอลไม่ถึงนะครับฮาดิฟคาบุตฮาดิฟออกข้างไปนะครับเป็น เตบอกว่าอีหยัง
กรรมการมาจากนนท์หรือเปล่าเนี่ย
บอลอยู่ที่นนทบุรีบอลเราไล่อยู่แล้วมั้งครับป้อมซัดต้องแต่ว่าลูกนี้ไม่ยา นั่นแหละไว้ลูกสกัดออกไป ไม่เป็นลูกเตะมุมของทางนนทบุรีนะครับ โอ้ เตต้องห้ามกรรมการ ต้องโคตรฮาเลยจังหวะนั้นน่ะ เราซัดไปตรงนี้แต่ว่า เตถึงกับต้องห้ามกรรมการหัวตะเฟยพอนี่ล่ะ โคตรเดือดกรรมการ โอ้ยชีวิตบอลอยู่ที่นนทบุรี เอาไม่มีอะไรนะครับเราเตะบอลได้เราเก็บบอลได้ไปที่พีคสุธิพงศ์พีคสุธิพงศ์พีคไปที่นาวจัตดานาวจัตดาถึงไหมไม่ถึงครับแต่ว่านาวไม่ยอมล้มนะครับนาวจานนาวจานโอ้ย เป็นลูกเตะมุมของทางหมอนทองวิทยา กาฟี่มาแล้วนะครับกริปเป็นของเรา จะเปลี่ยน ฮันเตอร์ออกและก็ ให้น้องกาฟี่กิฟเป็นหมอนทองปรบมือ โอเคฮันเตอร์ลงออกมาพักแล้วก็ อัน มาแล้วกริปเพนของเรา กาฟี่หมายเลข4สนามนี้เขาเคยสร้างไวรัลไว้นะครับวันนี้เขาจะสร้างไวรัลได้อีกหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับกลับมาที่เกมการแข่งขันกรรมการจะเป็นยังไงเราแก้ไขอะไรไม่ได้เราต้องเล่นไปตามเกมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสู้ให้สุดบอลอยู่ที่ หมอนทองได้ครับหมอนทองได้ครับหมอนทองได้เตวรากรเตวรากรตัดไปเองลูกนี้แต่ว่าเอ้ย สวยลูกพีคเก็บบอลไว้ได้ไม่ยอมให้ออกนะครับพีคจะไม่โอ้ยยังบิมยังโอ้ย ยังไม่ได้นะครับลูกนี้นนทบุรีเหนียวมากเดาได้อีกแล้วครับเตวรากร4 5 6 ว้าวสวยจุดโทษครับและโดนใบเหลือง จุดโทษครับ กรรมการชี้จุดโทษนะครับ และโดนใบเหลืองไป โดนใบเหลืองและ เตก็เจ็บอยู่แป๊บหนึ่งนะครับโอ้ยได้จุดโทษแล้วเว้ย เราเจอกรรมการแบบไหนเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเพราะว่าเขาคือผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในสนามเพราะฉะนั้น การแก้เกมกรรมการคือเอาชนะให้ได้แบบใสๆแบบนี้นะครับทุกคน เราอย่าไปโฟกัสที่กรรมการจนเกินไปเพราะอะไรเพราะมันสิศูนย์ครับมันสิศูนย์อย่าพาผมศูนย์ ผมกำลังพาทุกคนใจเย็นๆอย่าพาผมศูนย์ ไวรัลแน่ๆนะครับเตห้ามกรรมการและเตห้ามกรรมการและกรรมการก็ให้ใบเหลืองโค้ชใช่ไหมถ้าผมดูไม่ผิดนะ มันเป็นช่วงชุลมุนน่ะ เขาทำหน้าที่กัปตันได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ อ้าวนึกว่าจุดโทษ เมื่อกี้เห็นอยู่ในกรอบเขตไม่ใช่เหรอ โอ้ไม่ใช่นะครับโอ้มันยากเกตโทษไม่เป็นไรครับแอดดูผิดนึกว่าจุดโทษนะครับ เมื่อกี้เห็นกรรมการชี้ไปที่จุดโทษเด้ ไม่เป็นไรระยะนี้ก็เหมือนจุดโทษครับ ไม่มีปัญหาสำหรับป้อมอัคนีครับ แต่ว่า จะยิงทะลุกำแพงได้หรือไม่ ป้อมอัคนีผู้สุดสูง หรือจะเป็นลูกสูตรเราก็ไม่รู้นะครับ ปอโต้ ปอ นาจตดาติดบล็อกนะครับติดซัดไปอีกครั้งหนึ่งโอ้นึกว่าจะหลอกให้ป้อมยิง หาดิฟ อาร์มมาที่ หาดิฟสกัดออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของทางนนทบุรี ผมก็ว่าไม่ได้จุดโทษ นนทบุรี อาร์มน้องอาร์ม ป้อมโยนมาที่เตแต่ว่าไม่ถึงเตนะครับ เตวรากร อันนั้น ปอโต้ กาฟี่ฟาว เราได้ครับเราได้ หมอนทองวิทยาได้ฟาวนะครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะของทาง ไก่ชนนะครับไก่ชน แล้วก็ไก่ชน ดีดมาที่นาวเจตนาแต่ว่าไม่ถึงนะครับโดนสกัดออกนนทบุรียังเก็บบอลได้นะครับ และยังได้อยู่ที่ฝั่งซ้ายบอลอยู่ที่ฝั่งซ้าย กาฟีไล่อยู่กาฟีไล่อยู่กาฟีกริเพนกาฟีไล่ต่อแต่ว่าป้อมมักนี สวยลูกป้อมแย่งได้นะครับมาที่เตวรากรจะ บีม ยังไม่ออกครับยังไม่ออกบอลยังไม่ออกเตวรากร ฟาว เราได้ฟาวนะครับ ป้อมใจเย็นป้อม ได้ฟาวแล้วได้ฟาว นะครับ ผมกำลังจะทักเสื้อว่า เรื่อยๆนะครับ กองไก่ชนโยนไปที่นาวจะได้ถึงหรือเปล่าไม่ถึงนะครับโอ้ยไกลลึก 8 เมตรนะครับลูกนี้ ไม่มีอะไรอยู่ในกอหญ้านะครับแม้กระทั่งกิเลสกิลอกิปม ผู้รักษาประตูนนทบุรีจ่ายไปที่นนกองกองป้อมอากาเฟ่ บีม อยู่ที่ไซล่ะ ดีกาเฟ่นะครับกริพเพนกาเฟ่ โอ้ยลึกไปนิดนึงนะครับ จ่ายขึ้นมาที่นนทบุรีนนทบุรียังได้ลูกอยู่นนทบุรียังได้ต่อแต่ว่าจะหลุดไหมไม่หลุดนะครับยังจ่ายไปที่ฝั่งซ้ายนนทบุรียังได้ลูกอยู่ได้ลูกแล้วก็ไปต่อแล้วก็ไปแต่ว่า ฟาวอันนี้ฟาวแน่นอนครับ โหลนเหลืองด้วยครับฟาว กล้องนพดลโดนใบเหลืองไปอีกหนึ่งคนนะครับ เกมหน้าต้องระวังนะครับใครที่โดนเหลืองแล้ว เดี๋ยวไม่งั้นจะโดนแบนเหมือนแตงกิ้วนะครับ ต้องไม่เหลืองติดต่อกัน2 นัดนะครับ อุ้ยนนทบุรีนำอยู่1-0นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับทุกคน เดี๋ยวแข่งใกล้เสร็จเดี๋ยวผมลงไปไลฟ์ TikTok นะครับ เผื่อบางคนเขาอาจจะไปหัวเสียอยู่ในสักที่ผมจะไปตามเขากลับมา บอลอยู่ที่นนทบุรีนะครับฟรีคิกลูกนี้ ยังไม่ได้ครับโดนสกัดออกมาสวยมากลูกสวยงามบีม แต่ว่าโอ้ยมันหลุยไปหน่อยบีมไม่ได้นะครับเขาหลบเท้าบีมได้สวยนะครับนนทบุรีอ้าวพลาดเองนะครับลูกออกข้างเป็นลูกทุ่มของทางหมอนทองวิทยา เราโดนนำอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่สามารถตีไข่แตกได้นะครับ1-0อยู่และกาแฟนะครับบอลอยู่ที่กาแฟ ไปที่อาร์มนะครับน้องอาร์มไปที่ พีคสุทธิพงศ์ ยังไปไม่ได้นะครับโดนรุมประกบ2ประกบ2 2-1ตลอดพีคสวยพีคจ่ายคืนมาที่เอ้าไม่รู้กันนะครับได้ยังได้อยู่ดิฟยังได้อยู่สวยลูกดิฟหลบ2สวยลูกดิฟสวยไปที่เตวรากร ไปได้ไหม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 หลบหนึ่งสวยลูกซัดลูกนี้โอ้ย ไม่ตรงกรอบนะครับ เป็นลูกตั้งเตะของทางหมอนทองวิทยของทางนนทบุรียูไนเต็ดนะครับ ต้องบอกว่าเขาประกบหนาแน่นมากนะครับเขาศึกษาเกมการเล่นของหมอนทองมาเป็นอย่างดี แต่ว่า ลูกเมื่อกี้เตหลบสวยมากนะถ้าเข้านี่งามเลยนะ ยังตีไข่แตกไม่ได้นะครับยังไม่ได้สกอร์ตอนนี้นนทบุรีนำอยู่1-0และเข้าสู่ช่วงของกลางเกมจนท้ายเกมแล้วนะครับ โดนนำอยู่นะครับเรายังตีไข่แตกไม่ได้ถ้าตีเสมอได้ก็มีลุ้นจุดโทษนะครับหรือไม่ก็ ปากอบโยนมา ที่ไม่ถึงใครเต ปอโต้บีมนะครับ บีมไปที่เตเอาแต่ว่าไม่รู้กันนะครับไม่เป็นไร บอลอยู่ที่นนทบุรี ลูกนี้ แต่ บอลอยู่ที่ฝั่งซ้าย หลบหนึ่ง ไล่อยู่กองไล่อยู่กาเฟ่ปากอบสวยมากโอ้ลูกนี้ปากอบเซฟไว้สวยงามนะครับ ยังไม่เข้านะครับเป็นลูกเตะมุมของทางนนทบุรียูไนเต็ด นนทบุรียูไนเต็ดนำอยู่1-0นะครับ และเป็นลูกเตะมุมของทางนนทบุรี สุดยอดนะครับ <laughs> แอดพาเราไปด้วยโอเค เฮ้ยโอเค ลืมภาพไปค่าตะลุนผู้เดียว น้ำลายเต็มจอพวกเราเนี่ย เป็นลูกเตะมุมนะครับ โยนมาลูกนี้ยังไง ไม่เข้านะครับตะกัดออกมาลูกนี้ แต่นนท์ยังเก็บได้อีกนนท์ยังเก็บได้อยู่ บอลอยู่ที่นนทบุรีปอโต้ไล่อยู่ปอโต้ไล่ต่อแต่ว่าคือบีมสุทธิพงศ์บีมบางพยอมบีมบาง บีมหลุดบีมไปได้พีคสุทธิพงศ์และบอลอยู่ที่ฝั่งซ้าย พีคไล่อยู่ จรวดไล่ต่อจรวดไล่อีกจรวดไล่อยู่จรวดเกี่ยวได้จรวดยังได้จรวดยังได้จรวดไปเองหรือเปล่าจรวดไปเองไหมไม่ผ่านนะครับไม่ได้ โดนตัดบอลไปได้นะครับนนทบุรีฮาดิฟ สวยเตวรากรแต่ว่าโดนแย่งไปได้อีกแล้วนะครับนนทบุรีต้องบอกว่า แข็งจริงๆ บอลอยู่ที่นนทบุรีครั้งหนึ่งจ่ายไปที่เอา มีผู้เล่นเจ็บอยู่นะครับ ต้องเตะบอลทิ้งนะครับเพราะว่ามีผู้เล่นของทางนนทบุรีเจ็บอยู่ แป๊บหนึ่งเด้อเช็ดน้ำลายแป๊บหนึ่ง น้ำลายเต็มจอโทรศัพท์เลยตอนนี้ กินน้ำก่อนครับพี่อ๊อฟ ไม่มีน้ำอ่ะ ลืมเอามา รีบ ตอนนี้นนทบุรีนำอยู่นะครับสกอร์ 1-0เป็นลูกทุ่งของทางหมอนทองวิทยา หมอนทองใส่ละ อะไรอ่ะ เป็นลูกทุ่มของทางนนทบุรีนะครับนนทบุรี ยูไนเต็ด นนทบุรียูไนเต็ดยังได้บอลอยู่ ยังได้บอลอยู่กาฟี่ไล่อยู่กริปเพนไล่อยู่และ กาฟี่ขวางอยู่กาฟี่ขวางอยู่เขายังไปไม่ได้ ขวางอยู่และโยนมาลูกนี้และ ยังได้อยู่บอลยังอยู่ที่นนทบุรีนนทบุรีสกัดไม่กันแต่ว่าติดกล้องนพดลกล้องนพดลแต่ว่า ป้อมมัคคณี ลุ้นกับป้อมมากเลย ออกครับลูกออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะของทางหมอนทองวิทยา ขอบคุณดาวครับผม เอ้ย เป็นลูกตั้งเตะของทางฟากอฟนะครับ อ้าวไม่ใช่ครับให้ป้อมมัคคณี จ่ายไปที่ถึงเตไหมออกครับเป็นลูกทุ่มของนางเตวรากรทุ่มเร็วแบบนี้ให้นาวจันทรานาวจันทราถึงไหมไม่ถึงนะครับลูกเขาสกัดออกไล่ทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับหมอนทองวิทยาได้ทุ่มโดยใครจะทุ่ม อาจจะเตวรากรนะครับ เตวรากรได้ทุ่มนะครับจะทุ่มให้ใคร ทุ่มไปที่นาวจันทรา นาวจันทราหลอกหนึ่งคืนมาที่เตวรากรเตวรากรยังไปไม่ได้คืนมาที่ฮาดิฟฮาดิฟโยนไปที่ ไม่ถึงนะครับโดนสกัดออกแต่ว่าน้องอาร์มโอ้ย อาร์มไล่ต่ออาร์มไล่อีกเอาเอาอาร์ม เราได้ครับเราได้สวยลูกสวย พลิกไม่ถึงนะครับโอ้โห กาฟีไล่อยู่ บอลอยู่ที่นนทบุรีนนทบุรี ต้องบอกว่านนทบุรีก็ตึงเอาเรื่องนะครับนนทบุรียัง ป้อมไม่ให้อย่าไม่ให้เธอไปไม่ให้เธอไปไม่รู้อะไร ไม่ให้นะครับ ลูก เป็นลูกเตะมุมของทางหมอนทองวินนทบุรียูไนเต็ดนะครับ โอ้เฮ้ย เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วนะครับ เรายัง ตามหลังอยู่0-1นะครับ และเขาได้ลูกเตะมุม ที่มีป้ายโฆษณาบังอยู่ จ่ายมาที่หน้าประตูไม่เข้าครับโอเคสวยไม่มีอะไรนะครับ สวยครับปากกอบเซฟ super save นะครับ เหลือกี่นาทีแล้วเนี่ยเพราะว่า อันนี้พักครับพัก ครับพัก
เลยโซเชียลนี่
<laughs>
หาที่จอดรถทัวร์ให้ได้นะบอกเลย
โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไป TikTok แล้วนะครับผมไปตามคนกลับมาก่อนแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าคนจะหัวร้อนกันไปเจอกันที่ TikTok นะครับ ป่ะ เจอกันที่ TikTok นะครับ ป่ะ ผมอยากมีอะไรผ่อนคลายแล้วตอนเนี้ย ไป